ผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมครับน้องแคนเกมเองเย้ หลังจากที่ผมหายไป ประมาณ 2 วันนะครับ ก็ สอบแล้วไงวันจันทร์เนี่ยมันจะสอบแล้ว ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ ก็ขอประทานโทษ นะ ก็ขอโทษ จากใจ นะครับ ก็วันนี้เราอยู่ในเกม กลุ่มนะครับ <laughs> ไปดูกันดีกว่าไป นะครับ เฮ้ยเราจะไม่เครียด โอเค ไป มา กดไม่ได้ เอ้ย โอเค ไป มาเอาใหม่ไม่เครียดไม่เครียด มา โอเค เข้ามา เกมนี้เล่นง่ายๆนะครับ ก็แค่ตัวเราเป็นสีอะไรก็เข้าตามนั้นนะครับ อุ๊ย ทุกคนได้ยินเสียงผมไหมเนี่ย สงสัยได้ยินเนาะ ช่วงนี้ผมก็เป็นหวัดอยู่นะครับ ก็สเลดเต็มคอเลย นะ ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าพูดติดๆขัดก็พูด ไป ต่อเลยดิไปโดนดิ จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บเฮ้ยโอ้โหเกือบ เมื่อไหร่จะผ่านเนี่ย อยากจะบอกผ่านไหมครับ ดะ โอ้ย ไม่มีการทั้งสิ้นนะครับ อย่าเดี๋ยวโดนโอเค รอดละ โอ้ยยฮึบ จึ๊บ จึ๊บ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  แอะ ก็ตอนนี้ประมาณ 5:22 นะครับ ก็ ผมอัดคลิปนะครับ ตั้งแต่ 4 โมงจะ 5 โมงนะครับ ก็ ตัดต่อไปแล้วล่ะ แต่ทุกคนไม่อาจรู้สึกหรอก เพราะว่าไม่โอ้โห เหมือนกับไม่ดีเลย นะ เฮ้ยไม่มีการโฆษณาไง เดี๋ยวเราจะไปเล่นโหมดอื่นกัน นะครับ เข้าดิ ตบหรอก เฮ้ยกด เหมือนนี่เอาเหมือน เข้าดิ เราจะเล่นแบบ ชนะคนอื่นนะครับไป1 2 3ไปฮึบจึ๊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 บ จึ๊บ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 เอ้ยล้ม เอ๊ะ ว้า เงียบแป๊บ เอ้ยมันไปแล้วสตรองมากเลยนะคลัช <laughs> เฮ้ย ไม่ยอมแพ้หรอกบอดเบิร์ดอะ จะชนะให้ดู เฮ้ผ่านละ เฮ้ย อีกนิดเดียว Let's go ว้าว โอเคครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ แต่ถ้าใครอยากให้ผมเล่นอีกก็ พิมพ์มาครับ โพสต์มาเลย นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ไปกดไลค์แฟนเพจผมด้วยนะครับ น้องแคนเกมเมอร์ เป็นคน ถือนิ้วโป้งติ้งใส่เสื้อกล้าม ผมสีทองนะครับ อย่าลืมไปกดไลค์ด้วยนะครับ หรืออยากเป็นเพื่อนกับผมก็ มานะครับ มีน้องแคนแค่คนเดียวนะครับ คนเดียวในโลกนี้นะครับ อุ้ย เสียงดังไหม ก็บ๊ายบายครับ แต่ถ้าใครอยากให้ผมเล่นไหมครับ แลบน้องแคนอีกนะครับ อยากให้ผมทำอะไร ทิ้งไว้ใต้ เอ้ย โอ้ ใต้ล่างแล้วกัน โอเค บ๊ายบายครับ เพลงมา